สวัสดีครับวันนี้ร้าน J-Fishing เราก็มาแนะนำสินค้ากันอีกเช่นเคยนะครับ สินค้าที่เรามาแนะนำกันในวันนี้นะครับก็คือรอกหมาป่ารุ่น KAISER นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหา รอกที่ทรงพลังใช้ตกน้ำเค็มได้หรืออัดปลาใหญ่ได้ดีก็แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ที่อยู่ในรูปนะครับเป็นเบอร์ ห้าพัน นะครับแต่ว่าเป็น ห้าพัน ที่ใหญ่มาก อ่า เดี๋ยวจะให้ลองเทียบนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นหมาป่ารุ่น อาร์ แอล นะครับเบอร์ สี่พัน ให้ลองเทียบครับว่าไซส์ต่างกันแค่ไหนเหมือนพ่อกับลูกเลยครับ อ่าหรือเทียบกับ ตัวนี้รุ่นยอดนิยม หนึ่งศูนย์สามห้า ครับ หนึ่งศูนย์สามห้า จะมีขนาดไซส์ใกล้เคียงประมาณเบอร์ หกพัน ทั่วไปนะครับแต่ว่าพอมาเทียบกับ ห้าพัน ของ KAISER แล้วจะเห็นว่าไซส์ต่างกันมาก เรียกว่าเป็นไซส์ ครับผม เรียกว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่กว่าปกติครับสำหรับ ตีระแวงได้ใช้ตกทะเลได้นะครับ อ่าโอเค เรามาดูระบบกันดีกว่าครับ ตัวนี้รอบ สี่จุดแปด นะครับ อ่าในรุ่น KAISER ครับ KS ห้าพัน อ่า ดูจากภายนอกก่อนนะครับ น็อปที่ให้จะเป็นน็อปโฟมนะครับ จับถนัดมือนะครับสำหรับอัดได้ แขนกว้านจะเป็นแขน ไม่รู้เป็นลวดตันหรือเปล่านะครับแต่ว่าจะรู้สึกแข็งมาก แล้วก็จะมีลูกปืนอยู่ที่ โรลเลอร์ด้วยนะครับ ที่ ขาตัวนี้นะครับจะมี อ่าเรียกว่าเป็นโลหะอัลลอยอยู่ด้านในนะครับแล้วก็หุ้มด้วยพลาสติกอีกทีหนึ่ง อ่าเดี๋ยวลองเปิดดูดีกว่าครับ อ่าดูที่ spool ก่อน นะครับอัตราจุสาย ถ้าสายประมาณเบอร์หก สี่ร้อยสี่สิบเมตร เบอร์หกนี้ไม่รู้ว่าเป็น หก เอ็น หรือว่า หก พี อี มีบอกมิลลิเมตรไหมเอ่ยอ่ะดูที่หน้าตัดดีกว่าครับ หน้าตัดมิลลิเมตร ศูนย์จุดสี่ เท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบ เมตร อ่าถ้าเป็น ศูนย์จุดสี่ นี้น่าจะเป็นสาย N นะครับ จุ N ได้ สี่ร้อยสี่สิบ เมตร อ่ะโอเคครับ พอดีเมื่อกี้ทางขนส่งมารับสินค้าที่อ่าสำหรับส่งให้ลูกค้าไปนะครับ ก็เลยต้องตัดภาพไปแป๊บหนึ่งโอเคครับ มาต่อแล้วกัน ในดูที่ spool นะครับ spool จะสีเป็นสีเทาเข้มตัดทองนะครับ นะครับ สีสวยมากอ่า ตัวนี้เป็นเบรกหน้านะครับ ผมก็คงไม่ได้แกะดูนะครับ เพราะเป็นเบรกปกติ อ่า เสียงใสมากครับ ก็ลองดู คลิกเสียงครับ คลิกเสียงเป็นคลิกสปริงนะครับ อ่า ตัวนี้ spool ก็ผ่านไปครับ ไม่มีอะไรมาก spool โลหะเหมือนเดิม มาดูที่ตัวรอกครับ อ่า ที่แกนเห็นชัดๆเลยนะครับ แกนสแตนเลส ใหญ่มาก เทียบกับปากกาครับ ใหญ่กว่าแกนปกติค่อนข้างมาก เป็นรอกสำหรับอัดโดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้ นะครับ อ่า ลองดูที่รอกครับ อ่า ตัวนี้ระบุอยู่ อาร์ อี เอส อ่า ROTOR EQUALIZING SYSTEM ตัวนี้คือเขาบอกว่าเป็น เรียกว่าระบบที่ทำให้ อ่า แล้วก็รัวโรเตอร์มัน smooth นะครับ มันสมดุล ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวระบบเขาหมายถึงอะไรบ้าง อ่า นะครับ แขนดำๆนี้ไม่ใช่แขนพลาสติกนะครับ ตัวนี้จะเป็นอลลอยนะครับ แล้วก็พับได้ครับ กดปุ่มตัวนี้ นะครับ อ่า เห็นเนื้อโลหะข้างในไหมครับ แขนเป็นโลหะ น็อตตัวนี้ก็ถอดเปลี่ยนได้นะครับ ใช้เหรียญไขได้เลย ผมลองวัดดูแล้วก็ใช้เหรียญเหรียญประมาณเหรียญห้าเหรียญสิบกำลังสวยครับ โอเค ตัวนี้ดูที่ลูกปืน ลูกปืนระบุไว้ว่ารถพยาบาลผ่าน โอเคครับ มีเสียงรบกวนเล็กน้อย อ่า ตัวนี้ระบุลูกปืนที่สี่บวกหนึ่งนะครับ จะมีลูกปืนก็คือ ก็คือตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ อยู่ที่ roller เออ่า โอเคครับผม แล้วก็อยู่ที่คอ spool อีกสองนะครับ ก็คือเป็นลูกปืนคอ spool หนึ่งตัวกับ เป็นอ่า ลูกปืนกันตีกลับอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อีกสองตัวก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ซ้ายขวาประกบ เฟืองขับนะครับ โอเคครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่ ต้องการ รอกไซส์ใหญ่สำหรับงานตีระแวงตีกระชากตกทะเล ก็ เชิญกับตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ราคากำหนดขายอของบริษัทกำหนดไว้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็สำหรับเบอร์ ห้าพัน ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงก็ลองติดต่อร้านดูได้นะครับ อ่าโอเค ขอบคุณมากครับผม